ตักเตือนเกินกายมาครบมากินเด้อ เอาโบกนี่ กินให้อิ่มให้เต็ม นี่ลาบอย่างเหมาะอย่างไหนอย่างก็ครบหมด
ขำแก้วที่ประเทศน้อยก็เดี๋ยวไปแก้คนเดียวนะ
แต่ตัวขยะก็เห็น
ขำแก้วเจ้าตี
อ๋อ
ว่าอิ่มจะดูไงแก้ก็
กันว่าเนี่ยเจ๊เอก็จะขอท่องขอถามเนาะเจ้าที่เจ้าฐานเนี่ยสอบพอพอใจจะได้ก
เอาละครับ คัรับ
นว่าเจ้าที่เจ้าฐานเนี่ยสอบพอพอใจแล้วก็ขอเอาไม้นี่เป็นซากเป็นสีเนาะ
นี่ ครับเอาละครับทีนี้ครับ ครับ
ขอว่าสอบพอพอใจแล้วก็ ขอเขาไม่นี่เงาลำซอกออกลำแขนนะ ก็2-3 วันแล้วก็ว่ากันเจอ มาเรื่องมาดูนะทีนี้เขาถามคำว่าสอบพอพอใจกันเนาะกันว่าสอบพอพอใจก็ขอเขาไม่นี่เงาแต่เงาลำซอกลำแขนปุ่นนะ
แลมโบ้มันทำ จะจัดการ อันนี้คุณอาจจะไม่รู้นะครับที่อื่นไม่มี นะครับนี่แม่น้ำหนึ่งก็แม่น้ำหนึ่งเถอะเจอ นี่เห็นครับ ไม่น่าเชื่อนะครับมันจะยาวไม่ได้ไงนี่ครั้งที่สองให้ยาว
อันนี้ก็สอบพอพอใจละเนาะ
นี่เห็นไหม ครับผม
กันว่าสอบพอพอใจละกับพ้นอะวันอังคารกันหน้านี่เนาะ
ก็ดีแล้วกันดีอยู่กันทางไหนเราเข้าใจ
จะเข้ามาเลี้ยงมาดู
ว่าวันจับวัน จะดีอยู่กัน
ดีอยู่ดีหมดอะ วันการหน้าเนาะจะเข้ามาเลี้ยงมาดูกันว่าเจ้าตีเจ้าฐานเนี่ยสอบพอพอใจ ล้อคบล้อกินนี่จะช่วยย่ำพอควายพอหยังเฮ้อก็ขอเอาไม่เลยนี่เงากำเนาะกันว่าสอบพอพอใจที่นะ
เอาละครับเห็นไหมครับ นี่ครับ
ก็ขอออกสักออกเงินกำไม่เลยเนี่ยเงาลำซอกออกลำแขนเนอะ
ถ้าเจ้า ครับถ้าเจ้าที่โอเคมันจะยาวมันครับเห็นครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับเห็นครับเนี่ยมันจะยาวยาวนะครับครั้งที่สองนะครับเห็นไหมแน่มันยึดหดได้ยังไงของเหลือเชื่อนะครับ นี่
แต่ว่าที่ก็โอเคละเนาะเจ้าที่เจ้าฐานอันนี้เขาก็จะขอสักของเงินเนี่ยกินกันเนี่ยอ๋อ
อันนี้แปลว่าโอเค โอเค โอเคแปลว่า ครับ
แจ็ค
แจ็คมา
นี่ก็หัวหลังเขาเลิกซักเลิกเงี้ยนะ
นี่แจ็คครับ ครับ
นั่นเลิกสร้างเลยเงี้ย
ใคร มันจะเหม็นเหม็นตุ๊บมันเหม็นไหลหมดจะตุ๊บจะตอบ